กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดจากทางเพจอีเซียม LV6 เพิ่นกะได้โพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวที่ทางเพจเพิ่นได้โพสต์ เพิ่นบอกว่า แพรวพราวไม่ทน เดินหน้าฟ้องทนายของผัวเก่าที่โพสต์หมิ่นประมาทตนเรื่องนอกใจ โดยให้ทนายคนใหม่ประเดิมคดีนี้ ฟ้องทนายสาวผัวเก่า และตั้งรับฟ้องกลับในคดี โดนผัวเก่าฟ้อง 5 ล้าน นี่แหละพี่น้อง เป็นโพสต์จากทางเพจดังที่เพิ่นได้โพสต์ไว้ แล้วเพิ่นก็บอกใต้โพสต์ว่า ทนายสาวตอนนั้นเขาโพสต์ เขารู้ข้อกฎหมายดี ก่อนจะโพสต์เขารู้คำไหนจะเข้าไม่เข้าข้อกฎหมาย ฟ้องได้แต่หลุดนะ นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยมีในส่วนของทาง FC ชาวเน็ตเขามาคอมเมนต์แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กันทันทีเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านก็บอกว่า งึดคัก สาวอันนี้เฮ็ดหยังก็บ่คือบ้านคือเมืองเขาว่าซั่นว่า ทนายฝั่งนั้นคือสิหวานเจี๊ยบอยู่ดอกว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่า ถ้ากูเป็นผัวใหม่กูบ่อยู่นำดอกเด้อ เรื่องเก่าบ่จบบ่สิ้น น่ารำคาญ ทำเหมือนยังค้างยังคา เที่ยวขึ้นศาลแต่เรื่องเดียว แสดงว่าลืมผัวเก่าบ่ได้เด้เนาะว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า จากที่ไม่มีคลิปหลุด เดี๋ยวจะมีคลิปหลุดตามมาแน่ ป๊าดพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า สรุปเดินอีเวนท์ที่ศาลอย่างเดียว แต่งานหมอลำไม่มี งดรับงานเพราะว่าต้องขึ้นศาลเท่านั้น ปาดโธ่พี่น้อง ในส่วนของคอมเมนต์ FC ชาวเน็ต บางคอมเมนต์ก็ว่าคิวงานไม่มี มีแต่คิวฟ้อง ป้าข้างบ้านเรา ว่าซั่นว่า มีแต่คิวฟ้องอย่างเดียว บ่มีคิวงานเลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าไปให้สุดจ้า เงินทนาย มีเงินจ้างเหลือเฟือ จัดการให้หนัก ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า สู้ๆ นะคะ แม่แพรวพราว ไปให้สุดถึงที่สุดเลยนะ สุดที่ไหนดี ว่าซั่นว่า FC ท่านนี้ว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า สิชนะบ่น้อบาดทีนี้ ว่าซั่นว่า สงสัยเขาล่อไปจ้างทนายใหม่อีกแล้ว ว่าซั่นว่า เอื้อยสุดที่รักพาเฮ็ดหยังอีกน้อบาดนี้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์ก็เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้ว่า ตอนนี้ลุ้นมากว่าเรื่องจะจบยังไง หลังจากที่ทางแพรวพราวเดินหน้าฟ้องกับทนายผัวที่โพสต์หมิ่นประมาทตน ในส่วนของเรื่องดังกล่าวจะเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ FC หลายคนหลายท่านจับตามองต่อพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าเขากะ ล่อเอาเงินซื่อๆนั่นละว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า มันจะมีอะไรซับซ้อน ตัวเองประจานเขาอัดคลิปวิดีโอไลฟ์สดขนาดนั้น หลักฐานชัดเจน จะไปฟ้องหยังเขาอีก ทนายเขาก็รู้กฎหมายอยู่แล้ว จะฟ้องเรื่องอะไรเขาก่อนว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ ทางคอมเมนต์ชาวเน็ตก็เข้ามาพูดแล้วก็วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ แล้วพี่น้องคิดเห็นกันจั่งใดในเรื่องดังกล่าว ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า